สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับวันนี้มาเสนออีกแล้วนะครับ เป็นล้อเข้าใหม่นะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับชุดนี้ประมูลมานะก็เป็นขอบเป็นล้อ ozracing นะครับโชโนโคโน นะครับ หรือโชโนหรืออะไรต่างๆนะครับ <laughs> ถ้า ภาษาพูดไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ มารีวิวกันนะ แล้วก็ขายด้วยนะครับ ชุดนี้นะก็สเปคนะครับเป็น ozracing นะครับ ไม่ใช่สเปค เป็นล้อยี่ห้อ ozracing นะครับ ตัวนี้เป็น OZ อิตาลีนะครับ แต่ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันทีละวง แล้วก็สเปคนะครับ เป็นขอบ 18 นะครับ กว้าง 7 ครึ่งนะครับ ออฟ 38 5 รู 114 เป็น 5 รู 114 ที่หายากมากนะครับ ปกติจะไม่ค่อยมี 5 รู 114 สักเท่าไหร่ นะ แล้วก็ จะเป็น 5 รู 100 ซะเยอะนะครับสำหรับ OZ ไอโคโนหรือว่าโชโนนะฮะ ก็อันนี้เป็นสีเดิม original นะครับผมแล้วก็จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นสีเดิมนะฮะล้อมันก็หลายปีแล้วผลิตมานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูทีละวงแล้วกันนะ ก็อันนี้วงแรกนะครับ ขอบก็มีตามอายุนะฮะของเขาอ่ะ นี่นะครับ ขอบมีรอยเบียดนิดๆหน่อยๆนะ ถากๆนะครับสีมันเหมือนสีมันหลุดนะฮะนิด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 หน่อยฮะ อันนี้วงแรกนะครับ ฝาสติกเกอร์นี่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นสกรีนนะของเดิมจะเป็นสกรีนนะครับสกรีน2อันยังอยู่ครบนะครับผมฝานี้อยู่ครบนะ วงที่2นะครับผม ตามอายุนะเนี่ย เดี๋ยวดูแค่นี้เห็นไหมครับ บางๆเขาเรียกถลอกบางๆนะครับ แต่มันได้สีเดิม นะครับ ส่วนยางนะเดี๋ยวเผื่อมีคนมาถามอีก เป็นสเปค7 ครึ่งนะครับ แต่ใส่ยาง225 40 18นะตัวนี้เป็นของคัมโฮนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ดูยางให้อีกทีนึง ส่วนต่อมานะครับวงที่3ก็ประมาณนี้ ตัวนี้มีตำหนินะครับนิดนึงนะนี่ เป็นรอยสะเก็ดหินนะครับ แต่ขอบก็เหมือนเดิมนิดๆหน่อยๆ ขอบมีนิดเดียวจริงๆวงนี้นะฮะแต่ตรงมีตรงก้านมันเหมือนสะเก็ดหินนะครับ แล้วก็ตำหนิ1อันนะครับ ก็เป็นฝากลางนะครับ หลุดเป็น1อันนะครับ สติกเกอร์เพจอะไรอยู่ครบหมดนะ นี่ นะครับ วงที่4เหมือนกันเลยนี่สะเก็ดหิน หรือลองไปขัดก็น่าจะขัดออกนะ นะครับ วงที่4แล้วกัน ถลอกบางๆนี่ บางๆนะครับ มันโดนสะเก็ดหินแล้ว นะครับตำหนิก็คือ1วงนะครับไม่มีฝา คือฝากลางสามารถเบิกได้นะฮะ แล้วก็ยางนะครับมัน ถามว่ายังใช้ได้ไหมมันรู้สึกผมถ้าจำไม่ผิดตอนนี้มันจะเป็น ปี18กับปี16ถามว่าใช้ได้ไหมเหรอผมส่วนตัวก็ ถ้าจะใช้มันใช้ได้นะครับดูดิดอกมันยัง เยอะอยู่นะฮะ ส่วนด้านหลังพามาดู ยึบ โอ้ยวางยาก ดอกยังนิ่มนะฮะตัวข้างหลังนี่เป็นคัมโฮ นะครับผมไม่รู้รุ่นอะไรนะฮะ แต่ยางส่วนใหญ่เหมือนตีเสียหมดอะผมไม่ค่อยขายยาง นะครับผม ยางปีเท่าไหร่วะ อ่ะดูไม่สนใจนะฮะดูข้างหลังดีกว่า แท้นะครับดูยังไง นี่ OZ อิตาลีสเปคนะครับ18 7 ครึ่ง มาตรฐานอลูมิเนียมอลลอย แล้วก็หลักๆก็ Made in Japan นี่ ออฟเซ็ตจะอยู่ในรูนะฮะ ใครปวดหัวขอโทษทีนะเพราะมันต้องหมุนนะฮะอยู่คนเดียว นี่นะครับ ET 38นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถามว่ายางใครจะไปใส่ก็ได้นะเนี่ยมันยังกดแล้วมันยังนิ่มอยู่อะผมส่วนตัวผมโอเค ถ้าเป็นผมผมก็ใส่ ได้สักปีหนึ่ง2 ปีอ๋อนี่นะครับปี18ได้สักปี2 ปีก็ได้อยู่นะ เพราะว่ารถถ้ารถไม่ได้ใช้งานเหมือนผมอะนะครับ โอเคถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ ล้อจะมีเข้ามาอีกมากมายนะครับ ส่วนที่ใครยังหาอยู่ลายไหนอะไรยังไงก็ นิดนึงแล้วกันเพราะว่าของมันค่อนข้างเยอะนะฮะนู่นอีก นะฮะนั่นกอง15นะฮะ18 19ก็จะอยู่ในนี้เยอะ นะ โอเคถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไงฝากติดตามด้วยนะฮะทั้งใน IG Facebook TikTok ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วนะครับ IG ก็ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่า ไม่ทันทำงานคนเดียวนะครับโอเคนะครับยังไงชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวล้อใหม่ๆ ที่เข้าใหม่ให้อีกเยอะๆเลยนะครับ โอเค อ๋อขอโทษลืมบอกว่ายางคู่หลังจะเป็นฮันกุ๊กนะครับ เป็นฮันกุ๊กปี16นี่ ไม่รู้เห็นเปล่า นี่16นะฮะแต่เนื้อยางก็ ยังพอปะแล่มปะแล่มไปได้นะฮะ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามปริมด้วยนะครับชอบกดไลค์หรือเม้นเพิ่มเติมนะฮะว่าไอ้ รุ่นนี้มันชื่อโคโนหรือโชโดหรืออะไรก็สอนได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะแต่ชอบในสิ่งที่เราต้อง แต่ผมชอบล้อเอาง่ายๆโอเคล้อไม่มีสภาพไม่มีคนไม่มียุ่งนะครับก็ยังไงฝากไปด้วยละกัน Purim Pro Shop นะครับขอบคุณครับ